ค่ะเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็พบพ้อกับพากินพาแอ่วเนาะจ้ะ
พากินแล้ว
พากินพาแอ่วก็สิพามาเฮ็ดเมนูตำ ตำป่าตำดง
โอ้ย
ตำทั่วทีปทั่วแดน ตำที่ว่ามีของในตู้เย็นเนาะ มีจั่งใดก็ใส่จั่งซั้น เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่อ้วน
เฮ็ดให้กิน
เฮ็ดให้กิน สิเป็นคนกำกับกล้อง
ได้ยินจนชินหูได้คำเนี้ย เฮ็ดให้กินเนี่ย
บักหุ่งก็บ่แม่นเฮ็ดให้กินเด้พี่น้อง เตรียมเครื่องให้เรียบร้อยเด้ พ่อใหญ่อ้วนลาวตำบักหุ่งแซ่บ ใส่บักพริกกระเทียมไปละ
คนเหนือเฮ็ดหยังก็แซ่บ
ก็สิมีบักหุ่งสับให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อย หมูยอลวกแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นหัวหอยที่แม่ฝากมาให้
เจ้าจะได้ เจ้าอ้าปากโจโลเลยว่าจะได้
ดักแด้
เผ็ดว่าบ่เผ็ด
เผ็ด แล้วก็เม็ดกระถินนะพี่น้องเนาะ พริก กระเทียม บักนาว กะปูดองเฮาอะจ้ะ ปลาแดก ชูรส เบิ่งพ่อใหญ่อ้วนตำกันเลยจ้ะ แซ่บๆ เด้ออ้าย
แน่นอนกะ มันต้องใส่มะเขือเจ้นะ มะเขือเจ้บ่มีนะ
มันบ่มี
มีใส่เนี่ย
เมนูมีจั่งใดกะจั่งซั้น เพราะว่าตลาดมันปิดแล้ว รถกับข้าวก็บ่มา มื้อนี้วันเสาร์
แน่นอนกะ
มีอิหยังก็กินแบบนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ต้องมีเงื่อนไขเนาะ
โอ๊ย ลืมผ่ามะนาว
ให้มันครบ มันบ่ครบดอก เครื่องครัว ได้อันหนึ่งขาดอันหนึ่ง บีบจวกลงไป ว้าว
ปลาร้า ปลาร้าแบบนี้วะ
ผสมกันคือมื้อนั้นน่ะ
แม่นบ่
ผสมกัน อันนั้นก็ใส่ อันนี้ก็ใส่ แซ่บ นัว รับรองนัว
สอง อันนี้ อันปลากระดีบ่ นั่นกะ เอาไปให้นั่นแม่บ่
สิใส่ตอนจ้ะ
เขาว่านะ
ใส่ก็ได้
สิ นี่ปลาร้าของท่านแม่เขาฝากมาให้ครับ โอ้โห มาจากบุรีรัมย์
ใส่ออริจินัลลงไปนำ มาใส่ตอน เพื่อความนัว ใส่ปลาแดกสามอย่างเลยมื้อนี้
เอ๊ะ ฝรั่งกินมั้ยครับ ฝรั่งกินห้าว่ะ
บ่ฮู้
พอละ ใส่นักมันจะกิน
ต้องถามพี่น้องอยู่เมืองนอกว่าฝรั่งกินปลาแดกบ่ มาถามกัน
แล้วก็ อันนี้ใส่เลย มะถั่ว
โอ้ ผงนัวเฮาหมดละอ้าย เฮาต้องไปร้านค้า
โอ้ย ผมมีสูตรผมอยู่นะเนี่ย มันจะตำไปเรื่อยนะ
สูตรอีหยัง
อ้าว สูตรส้มตำไง
สูตรส้มตำมันสูตร
ผมมีสูตรผมนั้นเนี่ย ปูนา
อ๋อ อันที่เฮาดองหมดละอ้าย
มา
อันนี้ปูตลาดเฮาซื้อมา อันที่เฮาดองเอาหมดละ
นั่นไปเจอก็ซื้อมาดองครับ
เออ
หม้อนี่มันหอมเดียว นี่พิสูจน์ไปหน่อยว่าน้ำตาลปี๊บหมด โอ้ บ่ได้ออกไปไหนเลย
ใส่บักหุ่งลงไปพี่น้อง
ฮ่า
หนีบ่พ้นเรื่องตำๆ เพราะว่ามันแซ่บ เอา ยั่วบัดนี้ โอ้ย ของมัก
ลงได้อีหล่อย
หอย หอย หัวหอย หัวหอยท่านแม่
โอ้ยยอ เอาไม่มา
ใส่ผักแขวเลื่อย เสียดายบ่มีขนมเส้นเนาะอ้ายเนาะ
มันบ่มีแบบเขาอะ เอาข้าวลวกใส่ก็ได้ฮะ อุดได้นะ เอาลวกใส่ได้หน่อยนะ ขนมเส้นแห้งกัน
บ่ บ่ บ่
โอ้โห โคกมันน้อยไปนะ
อ๋อ หมากะเห่าพี่น้อง ขอโทษขออภัย
เห่ายังหมาแล้วนะมึงน่ะ
อ๋อ พ่อใหญ่อ้วน หมาเห่าอยู่ข้างล่าง เสียงมันก้องพี่น้อง เสียงรถแล่นก็ได้ยิน อ๋อ
นี่ขนาดมากล้าสั่งฝีมือระดับขั้นนี้นะเนี่ย
ได้แล้วนะอ้าย ซิมมึง ซิมแหน่ เห็นแต่ว่าก็ได้ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใด ใส่ส้มอีกจักหน่อยอ้าย
น่ะ
ใส่ส้มอีกจักหน่อย
บ่เปรี้ยวบ่ ตำปะกะ
บักนาวอีกจักหน่อย ใส่บักนาวลงไป นัวอีก แซ่บเลย พอดี
เผ็ดพอดีเนาะ เกือบจะเผ็ดแล้วอะ
เต็มครกอะเนี่ย
เนี่ย
อื้อหือ ป๊าด ตำป่าตำดงอีหลี พ่อใหญ่อ้วน รสชาติไม่เปลี่ยน กินตำส้มสองมื้อติดกันแล้วเว้ย อยาก
เปิ้นมีสูตรเปิ้นเนาะว่า
น้ำลายไหล
เขามีสูตรเขา แล้วก็โรยด้วย ป๊าบ น้ำลายไหลว่ะ ได้แล้ว
กินโตย โปรตีนชั้นเลิศ
ตำน้ำพริกมันเหมาะน่ะนะ
พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า
น้ำลายไหล เอาก่อน
ผักก็บ่มีแล้วพี่น้อง แต่มีผักอีหยังเกาะ ผักอาม ผักชีน้ำหรือว่าผักชีล้อมเนาะจ้ะ
ล้อม ล้อม
พ่อใหญ่อ้วนลุยล่ะ คลิปนี้ก็มาตำป่าตำดงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แซ่บๆ